รีบทำนะวิธีนี้หนี้สินหมดเร็วเพียงนำเหรียญ10 บาทห่อใส่ผ้าขาวแล้วทำตามนี้แม้มีหนี้สินท่วมหัวก็สามารถคลายปัญหาได้ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินนับว่าเป็นปัญหาใหญ่ ที่หลายคนคงยังหาทางออกไม่ได้ บางคนต้องกู้เงินบางคนก็เกิดมาพร้อมกับกองเงินกองทองบางคนก็ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตกันต่อไป เพื่ออนาคตในวันข้างหน้า แต่ถ้าหากใครบางคนทำดีเท่าไหร่ ขยันทำงานมากเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่พอเงินเก็บแทบจะไม่มีลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับซึ่งเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้ชีวิตหลุดพ้นจากหนี้สินสำหรับใครที่มีปัญหาหนี้สินให้สะสมเหรียญ10 บาทสะสมไปเรื่อยๆไม่ใช่ไปแลกมาให้ครบเมื่อสะสมครบ120เหรียญแล้วให้ทำตามวิธีดังต่อไปนี้ 1. ให้เรานำเหรียญที่เราสะสมครบ120เหรียญห่อด้วยผ้าขาวที่สะอาดซึ่งจะเป็นผ้าขาวแบบไหนก็ได้แต่ต้องสะอาดนะครับ 2. ให้นำเหรียญของเราที่ได้ไปถวายตู้ชำระหนี้สงฆ์หรือจะนำไปช่วยคนที่เขายากไร้ก็ได้ และ 3. สำหรับใครที่เอาไปถวายตู้ชำระหนี้สงฆ์ก่อนจะนำถวายให้กราบพระประธานในโบสถ์แล้วอาราธนาศีลดังต่อไปนี้ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะสัพพังทะปะราทังขมัทเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต จากนั้นให้กล่าวตามว่า หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศทุกทางรวมถึงผู้มีพระคุณเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งใดที่ข้าพเจ้าพูดขึ้นมาลอยๆโดยตั้งใจก็ดีหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดีรับรู้ก็ดีไม่รับรู้ก็ดีลับหลังก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ด้วยกายวาจาของข้าพเจ้าได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมรับสิ่งที่ข้าพเจ้ากระทำมาขอทรงโปรดเมตตาให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วย หากตัวข้าพเจ้ามีเจ้าของหรือสิ่งใดติดตัวมาขอขมาลาโทษขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวให้เหมือนกับคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่ติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระซึ่งกันและกันข้าพเจ้าประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลจนถึงปัจจุบันนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดทั้งบริวารที่เกี่ยวข้องจงมีความสุขความเจริญทั้งกายและใจ อายุวรรณะสุขภละลาภยศสรรเสริญสติปัญญาบารมีปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้หายไปสิ้น ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดและสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมต้อง120เหรียญนั่นก็เพราะว่า1เหรียญ10 บาทแทนจิตของเราจิตของมนุษย์มี121ดังนั้นแล้วจึงต้องใช้120เหรียญ หลังจากนั้นก็นำเงินไปชำระหนี้สงฆ์คราวนี้หน้าที่การงานการค้าการขายการเงินของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นเงินเหรียญนี้ถือเป็นเงินของตราแผ่นดินมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนที่เราได้อโหสิให้กับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งนี้การเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทอย่าเป็นหนี้เป็นสินสำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะๆสามารถทำแบบนี้ได้และสำหรับใคร ที่บอกบุญในเรื่องราวเหล่านี้ก็ขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป มีเงินทองมากมายก่ายกองเข้ามาในชีวิตด้วยเถิดให้ท่านสมหวังดังเจตนาอันบริสุทธิ์ของท่านด้วยเถิดสาธุ และที่สำคัญต้องคลองตนให้อยู่ในศีลห้าอย่างมั่นคงเพราะการรักษาศีลห้านั้นจะเป็นเครื่องมือช่วยในการป้องกันไม่ให้เราไปละเมิดกรรมไม่ดีต่อผู้อื่นอีกเป็นการหยุดการทำความชั่วโดยสิ้นเชิงซึ่งคนดวงตกทั้งหลายถ้าหากยังละเมิดศีลห้าอยู่ผลกรรมที่จะได้รับอาจจะทนทานไม่ไหวเลยก็ได้เพราะแค่กรรมเก่าที่มาส่งผลในชาตินี้ก็ยังเจอกับความลำบากขนาดนี้ยังทำให้ดวงตกดิ่งนรกขนาดนี้หากเรายังทำกรรมชั่วอีกคงจะหนักขึ้นหลายเท่าอย่างแน่นอน การรักษาศีลนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างน้อยต้องศีลห้าถ้าดวงตกหนักๆอาจจะต้องไล่ขึ้นไปอีกเป็นศีลแปดศีล10หรือจะถึงขั้นต้องบวชเพื่อถือศีล227อาศัยร่มกาสาวพักเป็นเกราะป้องกันดังที่คนโบราณหรือครูบาอาจารย์ในอดีตกาลท่านทราบทางแก้ไขเรื่องนี้ดีท่านจึงมักจะให้ออกบวชเสียถ้าหากคนนั้นพบกับวิบากกรรมหนักหรือดวงตกหนักๆจนดูแล้วไม่น่าจะรอด ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำบุญใส่บาตรทุกวันการใส่บาตรทุกวันนั้นเป็นการเสริมบุญให้กับตัวเองแบบง่ายๆและสามารถทำได้ทุกวันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสั่งสมบุญเสริมบุญบารมีวาสนาเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับได้ผลอย่างไรแล้วอย่าลืมกลับมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับดวงจิตอันบริสุทธิ์ของท่านทั้งหลาย และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ